สวัสดีครับ วันนี้ Kuu Mong ห้องพระและของสะสมนะครับ จะพามาชมเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ หลวงพ่อพัฒน์นะครับ วัดห้วยด้วนนะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญเนื้อนวะนะครับ เป็นเหรียญนำฤกษ์นะครับ ก็จะเป็นนวะหน้ากากเงิน ลงยาสีจีวรนะครับ ก็นำความสวยงามมาให้ชมกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะซูมให้เห็นรายละเอียดทางด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็น พิมพ์คำว่าเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ตัวองค์หลวงพ่อพัฒน์นั้นมีการ แกะพิมพ์ค่อนข้างละเอียดนะครับ อันนี้ผิวเนื้อนวะขึ้นผิวลุ้งนะครับ นี่นะครับเป็นงาน หน้ากากฉลุ ปะฉลุนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็น นามพระราชมงคลวราจารย์นะครับ จะมีโค้ดพิมพ์ทั้งสองด้านนะครับ ด้านข้างเหรียญก็จะเป็น ลักษณะของตัวตัดเหรียญนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้ก็จะเป็น พัดยศนะครับ ลงยานะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ แล้วก็ ปะ ฉลุเข้าไปนะครับ ที่ด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านบนจะเขียนคำว่าอายุยืนนะครับ แล้วก็จะมี โค้ดนะครับ ที่เป็นตัวหนังสือนวนะครับ ก็คือเนื้อนวะนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็น ตอกคำว่านำฤกษ์นะครับ ด้านขวามือก็จะเป็น นำเบอร์เลขนะครับ ในการจัดสร้างนะครับ พัดยศนั้นลงยาสวยงามนะครับ ก็เป็นงานที่ ค่อนข้างจะเรียบร้อยนะครับ ในการลงยานะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมีคำว่าหลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมนะครับ วัดทานทหารหรือวงเล็บว่าห้วยด้วนนะครับ อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ แล้วก็จะมี ลาย ฝนนะครับ สายฝนของตัวบล็อกด้านหลังนะครับ ก็โดยรวมนะครับเป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะมีความละเอียดสวยงามนะครับ บล็อกแกะได้ชัดเจนนะครับ งานลงยาเป็นงานลงยาที่มีความเรียบร้อยนะครับ สวยงามนะครับ ตัวบล็อกของตัวองค์หลวงพ่อพัฒน์นะครับ ก็มีการแกะที่ค่อนข้างจะเป็นงานที่ละเอียดเลยนะครับ ถ้าเป็นองค์ที่ไม่ใช่องค์หน้ากากปะฉลุก็จะเห็นรายละเอียดที่ค่อนข้างจะชัดเจนกว่า ตัวที่เป็นหน้ากากเงินนะครับ ก็เอาไว้คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะนำพระเงินอื่นมาให้ชมนะครับ สำหรับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ Kuu Mong ห้องพระและของสะสมก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ